สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลทำคลิปเกี่ยวกับเขื่อนสามผามาหลายตอน ได้มีการค้นพบสิ่งลี้ลับหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นระหว่างการก่อสร้างเขื่อน จึงนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซินแสหลายท่านได้ตั้งข้อสังเกตว่าการสร้างเขื่อนสามผาเป็นการตัดชีพจรมังกร อาจทำให้เกิดอาเพศต่อดวงเมืองของประเทศจีน การเปิดใช้เขื่อนสามผานั้นได้ทำให้โบราณสถานกว่า 1,200 แห่งจมอยู่ใต้น้ำ รวมถึงเมืองโบราณฝงเจียที่มีประวัติกว่า 2,300 ปีก็ถูกระเบิดทิ้งในระหว่างก่อสร้าง แต่เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับศาลเจ้ายมบาล หรือกุ่ยเหมินกวน ซึ่งแปลว่าด่านประตูผี เป็นศาลเจ้าที่ก่อสร้างมานับพันปี ตั้งอยู่ที่เมืองโบราณฟงตู ในเมืองฉงชิ่งย้อนกลับไปได้ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ. 90 หรือเกือบ 2,000 ปีที่แล้ว สาเหตุที่เมืองโบราณฟงตูเป็นที่เลื่องลือไปในปฐพีก็เพราะว่าในเมืองโบราณฟงตูนั้นมีที่ตั้งของศาลเจ้ายมบาล เมืองโบราณฟงตูจึงถูกขนานนามว่าเป็นเมืองผี หรือกุยเฉิง ซึ่งเป็นที่ตั้งของยมโลก มีการเล่ากันว่าสนามแม่เหล็กของที่นี่แรงมาก ตั้งแต่โบราณก็มีเรื่องร่ำลือเกี่ยวกับผีมากมาย จนทำให้สถานที่แห่งนี้ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมชื่อดังหลายเรื่อง เช่น ตำนานจงขุย และไซอิ๋วที่คนไทยเราคุ้นเคย โดยระบุว่าเป็นดินแดนหลังความตาย ดังนั้นประชาชนในเมืองนี้จึงได้ก่อสร้างศาลเจ้ายมบาล เพื่อเป็นที่ควบคุมดูแลวิญญาณของยมบาล เนื่องจากเมืองโบราณฟงตูตั้งอยู่ริมแม่น้ำแยงซี จึงไม่อาจเลี่ยงที่จะต้องปล่อยให้ทั้งเมืองจมอยู่ใต้บาดาลหลังการสร้างเขื่อนสามผา ระหว่างการก่อสร้างเขื่อนจึงได้เกิดเรื่องราวลี้ลับขึ้น เมื่อเริ่มมีการก่อสร้างเขื่อน คนงานก่อสร้างได้ล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ มีอยู่คืนหนึ่ง หัวหน้าคนงานแซ่เฉินได้ฝันว่าตนได้มาถึงยมโลก ยมบาลได้พูดกับหัวหน้าเฉินอย่างจริงจังว่า สถานที่แห่งนี้จะปล่อยให้ท่วมไม่ได้ ถ้าขัดขืนก็จะทำให้อายุสั้น หลังจากตื่นขึ้นมา หัวหน้าเฉินก็รีบรายงานต่อผู้คุมที่เป็นผู้บังคับบัญชาอีกที เมื่อผู้คุมได้ฟังเรื่องราวดังกล่าว เพื่อไม่ให้เกิดการแตกตื่นก็รีบมาสำรวจที่ไซต์งาน พอตกดึก ผู้คุมที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ก็ฝันเช่นเดียวกันว่า ได้มาถึงเมืองโบราณแห่งหนึ่ง หลังจากเดินเข้าไปในอาคารที่สูงที่สุดในเมือง ก็ได้พบกับยมบาลเหมือนกับที่ผู้คนเล่าขานต่อๆกันมา ผู้คุมคนนี้ก็สั่นไปทั้งตัว ขนลุกซู่ ยมบาลได้ถามเขาว่า ทำไมจะต้องปล่อยให้น้ำท่วมศาลด้วย ผู้คุมได้ตอบว่า การสร้างเขื่อนเป็นคำบัญชาของรัฐบาล เพื่อมีไว้ป้องกันน้ำท่วม เพื่อสันติสุขของประชาชน ยมบาลเลยถามว่า แล้วสร้างอ้อมศาลได้ไหม ผู้คุมตอบว่า ในระหว่างออกแบบได้มีการหารือเกี่ยวกับการละเว้นศาลเจ้า แต่สุดวิสัย เมื่อยมบาลได้ยินว่าการสร้างเขื่อนเป็นไปเพื่อสันติสุขของชาวบ้านก็มีท่าทีที่เป็นมิตรขึ้น แล้วกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้ารับปากข้าได้ไหม ว่าจะย้ายรูปปั้นต่างๆของศาล เมื่อได้ยินดังนั้น ผู้คุมคนนั้นก็รีบตอบตกลง ก่อนจากกันยมบาลได้ให้ยมทูตป้ายจุดแดงไว้บนหน้าผากของผู้คุม ในว่าเป็นการให้สัญญา แล้วบอกว่า จุดนี้จะเป็นพยาน หากเจ้ารักษาคำพูดก็จะได้กำดีตอบแทน หลังจากผู้คุมตื่นขึ้น เนื่องจากการงานที่รัดตัวก็ลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับยมบาล หลังจากเขื่อนสามผาเปิดใช้ในปี 2006 น้ำได้ท่วมศาลยมบาล ก็มีข่าวว่าผู้คุมคนดังกล่าวเสียชีวิตกระทันหัน ส่วนหัวหน้าเฉินก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างการเดินทางไปอินโดนีเซีย และหลังจากที่ศาลยมบาลถูกน้ำท่วม ชาวบ้านก็มีประสบการณ์แปลกๆหลายเรื่อง อย่างเช่น เมื่อตกดึกก็จะได้ยินเสียงโซ่ตรวนดังขึ้น และยังมีคนเห็นเงาดำลอยผ่านไปมาบนถนน และในปี 2010 ยังมีคนขับแท็กซี่ ได้รับผู้โดยสารหญิงแต่งกายด้วยชุดกระโปรงสีขาวคนหนึ่งในช่วงดึกๆ หลังจากส่งผู้โดยสารไปถึงโรงพยาบาลรัฐ ก็ยังไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆ ยกเว้นตอนรับเงินค่าโดยสาร รู้สึกว่ามือของผู้โดยสารสาวเย็นผิดปกติ และเมื่อนับเงินโดยสารในวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่าเงินขาดไป10 หยวน แต่ในกระเป๋าเงินกลับปรากฏเงินกระดาษที่เผาให้คนตายแล้ว เมื่อได้คุยกับเพื่อนขับแท็กซี่ด้วยกันจึงรู้ว่าต่างมีประสบการณ์เช่นเดียวกัน จึงคิดว่าผู้โดยสารสาวคนนั้นไม่น่าใช่มนุษย์ เรื่องราวประหลาดได้เกิดขึ้นบ่อยๆในเมืองฟงตู ชาวบ้านจึงได้ลงความเห็นว่าเป็นเพราะน้ำได้ท่วมทางเข้ายมโลก จึงทำให้เหล่าวิญญาณหาทางไปยมโลกไม่เจอ จึงล่องลอยอยู่ในโลกมนุษย์กลายเป็นสัมภเวสี เพื่อให้ประชาชนหายตื่นตระหนก รัฐบาลจึงมีมติก่อสร้างเมืองผีแห่งใหม่ จึงเป็นที่มาของเมืองผีสิงแห่งฟงตู คุณผู้ชมลองคิดดูว่า รัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนที่ทำลายสถานที่สำคัญสำคัญของทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวัดของศาสนาพุทธ โบสถ์ของศาสนาคริสต์ รวมไปถึงสุเหร่าของศาสนาอิสลาม ยังต้องยอมสร้างศาลแห่งใหม่ให้กับยมบาล งานนี้จะต้องมีเรื่องสยองขวัญขนาดไหน แต่เมืองผีสิงฟงตูก็ไม่ใช่สถานที่ที่คนเป็นจะเข้าออกได้ตามอำเภอใจ หลังเข้าประตูเมืองผี เราก็จะได้พบกับไน่เหอเฉียว หรือสะพานสุดวิสัย เป็นสะพานที่คนตายจะต้องเดินข้าม บนสะพานจะมีกาดผีดุๆอยู่สองนายคอยเฝ้า และมีคุณยายแก่ๆ ผู้ที่จะคอยปรุงเมิ่งผอทัง หรือน้ำแกงลืมอดีต เมื่อดื่มเมิ่งผอทังแล้วก็จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชาติที่แล้ว ส่วนคนเป็นที่เดินผ่านสะพานนี้ ก้าวแรกก็จะต้องทำตามกฎ คือผู้หญิงก้าวแรกต้องเป็นเท้าขวา ส่วนผู้ชายก้าวแรกต้องเป็นเท้าซ้าย หลังจากผ่านสะพานนี้ไปก็จะได้พบกับกุยเหมือนกวน หรือด่านประตูผี ในระหว่างที่จะก้าวข้ามธรณีประตู จะต้องจำไว้ว่า ผู้ชายต้องก้าวเท้าซ้าย ผู้หญิงต้องก้าวเท้าขวาผ่านธรณีประตูไป จากนั้นจะมาถึงถนนข้ามภพหวงเฉียนลู่ เมื่อถึงถนนข้ามภพนี้ ต้องระวังห้ามหกล้ม หรือหันหลังกลับไปโดยเด็ดขาด ห้ามไม่ให้จับหัวไหล่ของคนข้างหน้า ตามความเชื่อของชาวจีนเชื่อว่า การแตะไหล่จะทำให้วิญญาณร้ายมารังควานคนที่ถูกแตะได้ คนเก่าแก่เชื่อว่าหากปฏิบัติตามกฎจะมีอายุยืนยาวถึง100 ปี แต่หากพลาดทำผิดกฎก็ให้ไปจุดธูปขอขมาในศาลเจ้าก็จะได้รับการอภัย แต่ถ้าทำผิดกฎแล้วไม่ยอมมาจุดธูปขอขมา วิญญาณร้ายก็จะตามติดกลับบ้านด้วย และอาจจะต้องเผชิญกับเรื่องไม่ดี หรืออาจเคราะห์ร้ายถึงขั้นเสียชีวิต ปัจจุบันเมืองฟงตูกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตสำหรับหลายคนที่ชอบการท้าพิสูจน์ และยังมีจุดเด่นคือหินเสี่ยงทายที่มีน้ำหนักถึง100 กิโลกรัม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในเรื่องนรกสวรรค์ทำให้คนรู้สึกเกรงกลัวต่อการทำบาป และนับแต่รัฐบาลได้สร้างศาลเจ้ายมบาลขึ้นมาใหม่ เรื่องราวแปลกๆก็ไม่เกิดขึ้นอีก หากท่านผู้ชมท่านใดมีโอกาสไปเยือนฉงชิ่ง ก็สามารถแวะไปเมืองโบราณฟงตูเพื่อพิสูจน์ได้ แต่อย่าเผลอไปดื่มเมิ่งผอทัง ไม่เช่นนั้นจะลืมลูกเมียที่บ้านได้ และอย่าลืมทำตามกฎ ไม่เช่นนั้นผีจีนอาจตามกลับประเทศไทย ขอขอบพระคุณทุกการติดตามชม เรียนเชิญทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ